สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับพลพัชจัดให้นะครับวันนี้จะไม่ได้มาสอน beatbox นะครับแต่วันนี้จะมา ผ่าน map กระโดดครับตอนแรกที่ชี้ไปทางนี้นึกว่า นึกว่า จะมารีวิวน้ำตกใช่ไหมไม่ใช่นะครับน้องคิดวันนี้น้องคิดค้น map มา แต่ก็อยู่ตรงนั้นก็ได้นะ นี่นะครับก็คือตรงนี้นะครับคือ จุดเริ่มต้นนะครับเริ่มจิ้วฟิวฟิว แล้วก็กระโดดสองขาต้องพร้อมกันห้ามโดนหินห้ามโดนอะไรเด็ดขาดนะครับ ยกเว้นอากาศกับหิน เพราะเราต้องเหยียบ
หิน นี่มันหิน มันคือหิน
กระโดดสองขาพร้อมกัน แล้วก็เดินอย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งแตะไอตรงนี้นะครับห้ามโดนหินด้วยนะครับ นี่ก้าวขามาตรงนี้คราวนี้จับไว้ตรงนี้ไว้แน่นๆ อ้าขาไว้ถึงเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็กระโดดมาจับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เดินได้ คราวนี้ อย่าเพิ่งเหยียบอันนี้นะครับ อย่าเพิ่งเหยียบอันนี้ เหยียบอันนี้ได้ มาตรงนี้เลยครับ โอเคแล้วเราก็ต้องขึ้นไปบนนู้นนะครับ โอเคนี่นะครับคือจุดที่เราจะเดินไปขั้นนึงนะครับมาถึงขั้นนี้พอนะครับไม่ต้องขึ้นไปบนจุด ตรงนี้ แล้ว เห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับปุ่ม เนี่ยเราต้องเอาขายันเอาไว้แล้วก็ลงมาเหยียบตรงนี้ แล้วก็เดินตามปกติ คราวนี้เราจะจับตรงนี้นะครับ จับตรงนี้ มาตรงนี้ เราก็จะหย่อนตัวลงไป คราวนี้ห้ามโดนเส้นนะครับเส้นพื้นนะครับผนัง เส้นที่เขาทำเอาไว้ห้ามโดนเส้นด้วย ยากพอใช้ได้ โอ้โหเปียกเลย โอเคห้ามโดนในตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เดินตามนี้นะครับห้ามโดนหญ้าห้ามโดนหินนะครับ เราหยุดแค่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เราจะข้ามมาตรงนี้ห้ามเหยียบตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปจับตรงนี้เลย แล้วก็วนมาอีกรอบนะครับ เป็นอะไร โอเค พอเสร็จตรงนี้นะครับ ก็คือ เราจะมาตรงนี้ เหยียบตรงนี้ก็อาจจะเหยียบได้ก็ได้ แต่ว่าเอายากๆไม่เหยียบเมื่อกี้เผลอเหยียบไปแล้ว แล้วเราก็กลับมาตรงนี้อีกนะครับ แล้วเราก็เอ็กซ์ท่าชิว มาตอนเริ่มแรกจะเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าตอนนั้นอาจจะคนมองไม่เห็นแต่ว่าตอนเริ่มต้นจะเริ่มอย่างนี้แล้วพอมาตรงนี้จะเป็นปืนแบบนี้แล้วเราก็เหมือนเดิมเอ้ย ห้ามโดนหิน แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ น้องลืมบอกนะครับอันนี้คือความยากระดับ2นะครับเพราะว่ามันต้องกระโดดไง มันต้องกระโดดก็คือเราไม่ใช่มาอย่างนี้ได้เลยเราต้องมาอย่างนี้แล้วก็ค่อยมาจับตรงนี้ไง แล้วคราวนี้เราต้องเดินมาตรงนี้นะครับ เอ้ยแล้วนี่ก็คืออันที่3นะครับที่ยากเหมือนกัน ก็คือที่ลงไปอ่ะมันสูงไงมันน้องก็เลยต้องแบบว่าเก่งๆหน่อย คราวนี้ต้องตบมือ3ครั้งนะครับ ต่อไปเราก็จะทำยืนบนนี้ ยืนบนหญ้าได้นะครับแล้วก็กระโดดขาเดียว คราวนี้ สองขาพร้อมกันเดินไป ทำมาอย่างดีนะแล้วเราก็เดินมาบนนี้ครับ เดินมาบนนี้ครับ โอเคแล้วก็เป็นการจบเกมโดยการเราจะนั่งและแอคท่าตื่นบ๊ายบายบ๊ายบายนี่น้องเตรียมตอนจบน้องเตรียมไว้สำหรับ ปิดคลิปเลยปิดคลิปวันนี้ คราวนี้ขอได้เวลาเอาตกคนแล้วครับขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย